อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของความยาวรอบรูปนะคะจะเป็นอย่างไรเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้กันได้เลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยม ที่สามารถแบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะเราจะมาดูความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมจะเป็นอย่างไรเราไปดูกันได้เลยค่ะ ทีนี้คุณครูขอทบทวนความยาวรอบรูปนะคะของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราสามารถหาได้จากไหนคะเราสามารถหาได้จากสูตรก็คือ2คูณวงเล็บความกว้างบวกความยาวนะคะ หรือเราจะเอาความยาวของด้านทุกด้านนะคะมาบวกกันก็ได้นะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีสูตรอยู่ว่า4คูณกับความยาวด้านนั่นเองทีนี้เราจะมาดูรูปนี้นะคะว่ามีความยาวรอบรูปเป็นเท่าไหร่ซึ่งรูปนี้ก็คือรูปหลายเหลี่ยมใช่ไหมคะ จะมีความยาวรอบรูปซึ่งการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมเราก็ทำเช่นเดียวกันกับรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือนำความยาวของด้านทุกด้านนะคะมารวมกันเราจะได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เราจะได้12บวก4บวก4บวก6บวก8บวก4บวก16บวก14และ บวก14นะคะจะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย จะได้เท่ากับ3 6 14บวก16ก็คือ30ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ6บวก4เป็น10อะไรอีก12บวก8เป็น20 4กับ4เป็น8 30 40 50 60 68นั่นเองดังนั้นนะคะรูปหลายเหลี่ยมนี้มีความยาวรอบรูปเท่ากับ68เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เรามาหาความยาวรอบรูปของรูปนี้กันบ้างนะคะ รูปนี้เป็นรูปหลายเหลี่ยมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราอาจจะแบ่งรูปหลายเหลี่ยมนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ คุณครูแบ่งแบบนี้ เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกี่รูปคะนักเรียน 3 รูปใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาหาความยาวรอบรูปของรูปที่ 1 ความยาวรอบรูปของรูปที่ 1 ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีสูตรว่า 4 คูณกับความยาวด้าน ความยาวด้านก็คือเท่าไหร่คะ ความยาวด้านก็คือ 6 เพราะฉะนั้น 4 คูณ 6 เท่ากับ 24 เมตรนะคะ เรามาดูรูปนี้ รูปนี้มีความยาวรอบรูปเป็นเท่าไหร่ ซึ่งรูปนี้นะคะ ส่วนนี้ก็คือเราคิด จากตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นด้านนี้เราก็จะไม่นำมารวม และ นะคะ ด้านนี้เป็น 3 กับด้านนี้เป็น 3 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 6 เมตร และรูปนี้นะคะ มีความยาวรอบรูปเป็นเท่าไหร่ PO นะคะ ด้าน PO มีความยาวเป็น 2 เมตร แสดงว่าด้านนี้ก็มีความยาวเป็น 2 เมตร เช่นเดียวกัน ซึ่งเราก็จะนำด้านทุกด้านนะคะมารวมกัน ซึ่งด้านนี้เราถูกคิดจากตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นด้านนี้เราก็ไม่นำมารวม เราจะเอาแค่ด้านนี้กับด้านนี้รวมกันเป็น 4 เมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ความยาวของรูปนี้ก็คือ 24 บวกด้วย 6 บวกด้วย 4 เป็น 34 เมตรนั่นเองนะคะ หรือนักเรียนอาจจะนำด้านทุกด้านนะคะมารวมกัน เราก็จะได้เป็น 34 เมตรเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างข้อถัดไปนะคะนักเรียน รูปนี้ ซึ่งการหาความยาวรอบรูปของรูปนี้ เราอาจจะนำด้านทุกด้านมารวมกัน นั่นก็คือ ด้านนี้ 7 บวก 11 บวก 8 บวก 9 บวก 15 บวก 20 เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ 70 เมตรนั่นเอง ซึ่งนะคะนักเรียนอาจจะมองรูปนี้นะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากอย่างไร เรามาดูนะคะ คุณครูจะเลื่อนด้านนี้มาอยู่ตรงนี้ เลื่อนด้านนี้มาอยู่ตรงนี้ก็จะมีความยาวเป็น 8 เมตรใช่ไหมคะ และเลื่อนด้านนี้มาทางขวา เลื่อนด้านนี้มาอยู่ตรงนี้เราก็จะได้ส่วนนี้ยาว 11 เมตรนั่นเองดังนั้นมันก็จะกลายเป็นรูปอะไรคะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองดังนั้นรูปหลายเหลี่ยมนี้เราอาจจะมองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าซึ่งสูตรในการหาความยาวของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีว่าอย่างไรคะ 2 คูณกับ ความกว้างบวกความยาวความกว้างเป็นเท่าไหร่คะนักเรียนความกว้างเป็น 15 ความยาวเป็น 20 นั่นเองดังนั้น 15 บวกด้วย 20 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 35 ใช่ไหมคะซึ่ง 2 คูณด้วย 35 เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนเท่ากับ 75 เมตรนั่นเองนะคะนักเรียนเพราะฉะนั้น การหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนี้เราอาจจะมองเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากโดยการ เลื่อนด้านมา ด้านข้างหรือเลื่อนไปข้างบนนะคะเราก็จะมองเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูรูปนี้กันบ้างนะคะ รูปนี้ก็เช่นเดียวกันเลยนะคะเราอาจจะนำด้านทุกด้านมารวมกันเราก็จะได้อย่างไรเอ่ยเราก็จะได้ ถ้าเราไม่รู้ด้านนี้ ด้านนี้เราไม่รู้ด้านนี้จะเป็นความยาวจะมีความยาวเป็นเท่าไหร่คะ ด้านนี้มันเท่ากับด้านนี้ใช่ไหมคะด้านนี้ก็จะมีความยาวเป็น8 เมตร ด้านนี้เราไม่รู้เราสามารถรู้ได้ก็คือด้านนี้5 เมตรด้านนี้ก็5 เมตรเช่นเดียวกันนะคะ แล้วถ้าเราไม่รู้ด้านตรงนี้เราหาได้อย่างไรคะนักเรียนเราหาได้นะคะโดยทั้งหมดนี้ยาว9 เมตรตรงนี้3 เมตรตรงนี้3 เมตรเป็น6 เมตรดังนั้นด้านนี้ก็จะเป็น3 เมตรนั่นเองนะคะซึ่ง เราจะได้ความยาวรอบรูปเป็น44 เมตรนั่นเองซึ่งคุณครูนะคะมีอีกหนึ่งวิธีก็คือเราจะเลื่อนด้านนี้มาอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันก็จะยาวเท่าไหร่คะ3 เมตรมันก็จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะ สูตรในการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือ2คูณกับความกว้างบวกความยาวความกว้างเป็น8 เมตรความยาวเป็น9 เมตรนั่นเองซึ่ง8บวกด้วย9เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน เป็น17ใช่ไหมคะ2คูณ17ก็จะได้เท่ากับ 34 ซึ่งความยาวเป็น 34 ไหมคะ ความยาวไม่ใช่ 34 เมตร เพราะว่าด้านนี้ กับด้านนี้เรายังไม่ได้คิดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะบวกไปอีก 10 เมตร เราก็จะได้เท่ากับ 44 เมตรนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน เรามาดูอีกสักหนึ่งข้อนะคะ รูปนี้มีความยาวเป็นเท่าไหร่ นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะหาความยาวรอบรูปของรูปนี้ได้อย่างไร ซึ่งนะคะคุณครูให้เรามองเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก โดยการเลื่อนด้านนี้มาตรงนี้ เลื่อนด้านนี้มาตรงนี้ เลื่อนด้านนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้นะคะ เลื่อนด้านนี้มาตรงนี้ เลื่อนด้านนี้มาอยู่ข้างล่าง และเลื่อนด้านนี้มาอยู่ทางขวา ซึ่งด้านนี้ก็จะยาว 18 เซนติเมตร ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นด้านนี้ ยาว 18 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ด้านนี้ยาว 18 เซนติเมตรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็มองเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย มองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเอง ซึ่งสูตรในการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือ 2 คูณกับ ความกว้างบวกความยาว ความกว้างเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน ความกว้างเป็น 30 ส่วนความยาวเป็น 18 บวก 18 เป็น 36 เซนติเมตร ก็คือด้านยาวใช่ไหมคะ บวกกับ 36 เซนติเมตร 30 บวกกับ 36 เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน เป็น 66 ใช่ไหมคะ ซึ่ง 2 คูณด้วย 66 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 132 นั่นเอง ดังนั้นความยาวรอบรูปของรูปนี้เท่ากับ 132 เซนติเมตรนะคะนักเรียน เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ซึ่งการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ นักเรียนอาจจะมองให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก โดยการ เลื่อนด้านไปด้านบนเลื่อนไปทางขวาเลื่อนไปทางซ้าย มันก็จะเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เราก็จะหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนั้นได้ง่ายขึ้น หรือเราอาจจะแบ่งรูปหลายเหลี่ยมนั้นเป็นรูป อะไรเอ่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะเราก็จะหาความยาวรอบรูปได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนทุกคนไปทำแบบหัดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะในเรื่องของความยาวรอบรูปนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์